เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้ว ไม่มีอะไรก็แค่อยากแอล Oh baby อย่าเข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง E I E I E I
น้องรองชุดโกโกวาหน่อยเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะนี่แบบไม่ไม่ดูไม่ทันโกโกวาโบจีสิมิดาเฮ้ยอันนี้ตาแดงกินข้าวอีกแล้วพี่หนึ่งชวนกินข้าวตลอดเลย
ทำไมอะไม่หิวเหรอ
วิวเออก็หิวอยู่ว่ะ
นี่มันมือดึกมือเย็นของเรานะ
เธอหาฟิลเตอร์นี่ฉันไลฟ์อยู่นะ
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
ใช่
ไม่ได้อยู่เหรอ
เออใช่ช่วยหาฟิลเตอร์ที่มันเอาอันเดิมนั่นแหละน่ารักสุดละเฮ้ย
ขอขอขอ
รู้สึกเวียนหัวว่ะพิมพ์หนึ่ง
เฮ้ยจริงเหรอ
เวียนหัว
เฮ้ย ยังไม่ได้เปิดฝา
เฮ้ยเวียนหัวเวียนหัว
โฆษณาก่อน
ขอโทษค่ะที่ไม่ชอบดิฉันไม่ได้หลอกลวงนะคะ
นี่ค่ะ
ขอนะคะดิฉันปวดหัวค่ะ
หรอ
เฮ้ยจะเป็นลมแล้วแป๊บนึง
เฮ้ย
สองสาม เฮ้ยหอมจังเลยอะเอาไม่ใช่
อันนี้
อันนี้มันคืออะไรคะ
มันคือยาดม
มันคือยาดมนะคะ ยาดม
ชลาลี่ค่ะ
เป็นเนี่ยอุ้ยจริงเหรอ
ชลารวย
ชาลารวยนะคะ ใครซื้อบอกเลยว่าเป็นชาลารวยเฮ้ยในหนูร้อนอ่ะ
จริงเหรอ
หนูร้อนอุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรกันต่อมีพัดด้วยอ่ะโอ้ยร้อนจังเลย
มองเก่งจังเลยนะ
สองพันห้านะค่าตัว
สองพันค่ะสอง
โอเคสองพันได้คนกันเองอืมโอ้ยขอบคุณถือว่าแบบช่วยชีวิตนะ
เฮ้ยถ้าไม่มีพาร์ตี้
เออรออยู่หน้านี่ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวออกไปสักแป๊บกับประเดี๋ยวเฮ้ยคนดูพันแปดแล้วดูอะไรกันเอ่ยขายเก่งตลกอ่ะ อย่าดมนี่มันดีจริงๆอ๋อไม่ใช่ ขายตรงหนึ่งขายตรงหนึ่ง
ตะวันไปไหนอ่ะ
ตะวันตะวันอยู่ข้างนอกมั้ง เนอทำไม
ไม่เห็นมีใครเลยอ่ะ
อ้าวเขากลับบ้านกับช่องเราละขายขำเก่งไม่ขายขำขายสวย <laughs> โอเค ไปเราร้องเพลงต่อเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลง เพราะเราทำเพลงไม่เป็นเฮ้แม่ค้าขายทุกอย่างเลยอะ แม่ค้าจะแบบมันยืมพื้นที่สื่อของเราไม่ได้นะโยโยซื้อได้ที่ Shopee Shopee มีไหมอันนี้ไม่รู้เหมือนกันต้องไปถามแก๊งชาลาลี่ชาลาลายกันมานะ เพราะว่าดิซันบะฮูเหมือนกันนะคะว่ามันค่าที่ไหน <laughs> ตลกอ่ะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย ไอ แอม โฟร์ตี้แอป Application.